สวัสดีครับพี่น้อง ที่กำลังเข้ามารับชม ช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ มื้อนี้ผมลุงสอนสิพาพี่น้อง มาเอาความรู้ครับ มาเบิงพ่อบุญเพิ่น จะเฮ็ดสูตรฮอร์โมนให้พี่น้องเบิงครับมื้อนี้ หลังจากที่ผมได้ลงคลิป ไปเป็นคลิปที่แล้วเนาะ เป็นคลิปที่พ่อบุญเพิ่น ใส่น้ำหมักสูตรฮอร์โมน ตัวนี้ครับ เพิ่นได้ใส่กับแปลงพริกปรากฏว่า พริกได้ออกลูกออกผล แตกออกมาหลายครับพี่น้อง เป็นพริกที่ อายุหลายเดือนแล้ว ได้น้ำหมักสูตรนี้เข้าไป สุดยอดครับพี่น้อง FC สอบถามเข้ามาหลายครับ ถึงฮอร์โมนตัวนี้เนาะ มื้อนี้ผมก็เลยแวะเข้ามาหาคุณพ่อบุญครับ เพื่อให้เพิ่นเฮ็ด สูตรฮอร์โมนสูตรนี้ ที่เพิ่นคิดค้นขึ้นมาครับ เป็นสูตรฮอร์โมนไข่เน่าครับมื้อนี้พ่อบุญเพิ่นบอกว่าจัดเต็มครับพี่น้องสำหรับสูตรนี้เนาะมื้อนี้ พ่อบุญเพิ่นบอกว่าซุปเปอร์ฮอร์โมนว่าซั่นจัดเต็มรูปแบบเลยครับส่วนผสม เต็มสูตรครบ ส่วนผสมนี่อย่างหลายเลยครับพี่น้องเอาก่อนอื่นมาพบกับคุณพ่อบุญครับพี่น้องมาพบกับเจ้าของสูตรเพิ่นก่อนครับ ครับสวัสดีครับพ่อบุญ
สวัสดีครับ นี่ซุมเฮ็ดไว้
ส่วนผสมมีหยังแหน่ครับพ่อบุญครับ
โอ้ยแล้วแต่สิใส่ดอกของ ส่วนผสมก็หลายอย่างนี่เด้
อืม โอ้มีหยังแหน่ครับตอนนี้พ่อกำลังเฮ็ดหยังครับนี่พ่อบุญกำลังเฮ็ดหยังคนๆนี่ครับ
เฮ็ด เครื่องปรุงมันนี่ล่ะ เฮ็ดฮอร์โมนไข่นี่ล่ะเครื่องปรุงมัน
อืมเครื่องปรุง
นี่ก็มี หลายอย่างอยู่
โอ้นี่บ่เครื่องปรุงที่พ่อกำลังคนเมื่อกี้นี่
แม่น แม่น
ครับมีหยังน่ะแน่ครับ
ชูรส อายิโนโมโตะ
โอ้ผงชูรส ครับยี่ห้อหยังก็ได้บ่ครับ
อายิโนโมโตะ
เอายีโนโมโตะ ครับแล้วก็กะปิ
กะปิ แม่น ยี่ห้อใดก็ได้
ครับ
เอ็มร้อย
แล้วก็จะมีเอ็มร้อย
เอ็มร้อยนี่เป็น ตัวสาร ให้ ใหญ่เร็ว
อ๋อ ครับแล้วก็จะมี
น้ำปลา
น้ำปลา
ทิพรส
ครับน้ำปลาทิพรส
ยี่ห้อเดียว
ครับ
ก็นี่แหละ
ตัวนี้ก็
จักอยู่ตัว
เป็นอิหยังล่ะ
ซีอิ๊วดำ
โอซีอิ๊วดำตาเด็กสมบูรณ์
แม่น
ครับ
ช่วยบำรุง น้ำปลากับซีอิ๊วดำนี่ใส่ตัวใดก็ได้
อืม
ใส่อย่างละครึ่ง ของส่วนผสม
ใส่อย่างละเครื่องของส่วนผสม
คันคันคันมีแต่น้ำปลา คันมีไข่หกหน่วยก็ใส่หกช้อน
โอ้ไข่หกหน่วย
แม่น
ก็ใส่ น้ำปลาหกบ่พ่อบุญ
แม่นคันมีใส่ซีอิ๊วนำก็ลดน้ำปลาลง
อืม
มี กะปิก็ลดอีกลงอีก
ครับ
สรุปแล้ว ลดตามอัตราส่วนใส่อันใด
ครับ
ใส่อันใดหลายก็ใส่ นั่น
อ๋อ ชูรสนี่เราใส่จั่งใดครับพ่อบุญใส่หลายบ่ต่อไข่หกหน่วยนี่
ใส่ส่ำกัน
ใส่อย่างละหกบ่ โอ้กะปิเด้ครับ
กะปิก็รวมกับสามอย่างเด้
โอ้กะปิกับน้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊ว
แม่น
เอารวมนำกันเลย
แม่น
ให้มันได้หกช้อน เอ็มร้อยนี่เราใส่หลายบ่พ่อบุญใส่
ใส่ส่ำกัน
ส่ำกันคือกันตวงใส่เป็นช้อนคือกัน
อัตราส่วนส่ำกันเบิด
โอ้อัตราส่วนส่ำกันครับพี่น้อง ตอนนี้ไข่นี่ใส่แล้วบ่ครับพ่อบุญ
บ่
ไข่บ่ทันได้ใส่ อันดับแรกนี่คือเราต้องเตรียมเครื่องปรุงก่อนบ่ครับ
แม่นต้องคนมันแตกๆจักหน่อย
อืม
เพราะมันบ่ได้เป็นก้อน
ครับ ปริมาณส่ำนี้พ่อบุญเราใส่ไข่จัก หน่วยจักฟองครับ
หกหน่วย
ไข่หกหน่วย
ต้องถ้ามีไข่หกหน่วยเราก็ต้องตีหกช้อน
หกช้อน
แม่น
หกช้อนนี่ ระหว่างน้ำปลากับซีอิ๊วนี่บวกกันบ่ครับรวมกันบ่ให้ได้หกช้อนหรือว่า
แม่น
อย่างละ
แม่น
โอ้เอาใส่จั่งซี้เลย โอ้เปลือกก็ใส่นำกันบ่ครับ
แม่น
เปลือกก็ใส่นำกันเลย
เปลือกนี่มันสิเป็นอาหาร
อืม เปลือกเป็นอาหารเด้อครับพี่น้อง
เป็นอาหารของจุลินทรีย์
ครับอาหารของจุลินทรีย์ ครับนี่ลูกที่สอง ไข่เนี่ยต้องจำเป็นบ่พ่อบุญว่าเราจะใส่ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่หยัง
ไข่ไก่มันน้อย ธาตุอาหารมันน้อยไข่ไก่บ่คือไข่เป็ด
โอ้ธาตุอาหารมันน้อย บ่คือไข่เป็ด หรือแล้วแต่สูตรไผสูตรมันบ่ครับพ่อ
บ่
โอ้สูตรของพ่อบุญนี่ต้องใส่ไข่เป็ด
ส่วนใหญ่ถ้าบ่มีไข่เป็ดเพิ่นก็ใช้ไข่ไก่แต่ว่าไข่ไก่ส่วนใหญ่มันสิเป็น
ครับ
ไข่อบนะ
โอ้มันจะเป็นไข่อบ
เพราะว่าเก็บออกมาจาก
ไข่
ยุงเลยมันหายาก
อืม ส่วนมากจะมีแต่ไข่ไก่จากฟาร์ม
แม่น
ที่เพิ่น
อบมาแล้วอบมาฆ่าเชื้อมันบ่ดี
อบมาแล้ว ครับ ถ้าเป็นไข่เป็ดเนี่ยเราก็หาแบบตามเล้า
แม่น
น้อยๆแม่นบ่ครับพ่อบุญบ่แม่นฟาร์มใหญ่แม่นบ่
แม่น ฟาร์มบ่ได้
โอ้ฟาร์มบ่ได้
ฟาร์มเขาสิอบปั๊บโลด
ฟาร์มเพิ่นก็อบคือกัน
แม่น
ถ้าเพิ่นอบนี่มันจะมีผลเสียหยังครับพ่อบุญครับ
จุลินทรีย์เชื้อมันตาย
โอ้จุลินทรีย์เชื้อตาย เมื่อเฮามาเฮ็ดแล้วมันก็จะ
บ่ได้ผลเต็มที่
บ่ได้ผลเต็มที่พ่อบุญเพิ่นเฮ็ดไว้เด้อสำหรับผู้ที่ บ่อยากเฮ็ดครับพี่น้องพ่อบุญเพิ่นก็มี
มัน ลงทุนสูง
ครับลงทุนสูงเพื่อขาเฮาเฮ็ดเองลงทุนสูงแม่นบ่ครับพ่อบุญ
แม่น
ครับถ้าเอานำเพิ่นจังซี่มันก็มี
อันนี้ ที่ ปีนี้ที่ส่งให้ไปทดลองซื้อได้นี่
โอ้
กำไรลิตรละ20 บาทเท่านี้
ครับพ่อบุญเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เอาหลายดอกครับพี่น้อง ในราคาที่แบ่งปัน
อืม
ให้พี่น้องไปทดลองเบิ่ง
อืม
ครับ สนใจก็โทรมาหาพ่อบุญได้ครับ ฝากเบอร์โทรอีกครั้งเนี่ยครับพ่อบุญเพื่อ FC เฮาจำบ่ได้ครับพ่อ
098
098
394
394
76
76
44
44ครับพ่อบุญครับ
อืม
พ่อสะดวกรับทุกเวลาอยู่บ่ครับพ่อหรือให้โทรช่วงไหนนอดีครับพ่อเพื่อ FC เฮาเพิ่นอยากจะโทรมาเล่นนำพ่อมาให้กำลังใจพ่อครับ
จาก10 โมงไป
โอ้จาก10 หลัง 10 โมงไป
จาก 10 โมงเพราะว่า 10ช่วงเช้านี่สิเข้าสวนนะ
ช่วงเช้าพ่อเพิ่นเข้าสวนครับพี่น้อง พ่อเพิ่นอาจจะบ่สะดวกรับปานใดเด้อ
บ่ได้รับเลยละ
ครับขอเป็นหลัง10โมงไปแล้วครับพี่น้อง
ได้ซุมื้อ
ครับได้ทุกวันเวลาครับบ่มีมื้อวันหยุดราชการเนาะพ่อเนาะ ครับ หลังจากคนเข้ากันแล้วนี่เฮ็ดจังไดพ่อต่อไปบัดนี้
เอาใส่นี่เด้น้ำเตรียมไว้
โอ้น้ำ
น้ำเซาข้าว
ครับ
น้ำหมวก
โอ้น้ำต้องเป็นน้ำเซาข้าว
เพราะว่าอาศัยจุลินทรีย์จากข้าว
ต้องอาศัยจุลินทรีย์จาก
คัน บ่แม่นน้ำซาวข้าวน้ำเปล่า
น้ำเซาข้าว
น้ำเปล่าเราก็ต้องใส่นมเปรี้ยวแทน
โอ้ถ้าเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าแนวใดครับพ่อเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำคลองน้ำหนองเฮาได้อยู่บ่
ได้เบิด
ได้เบิด
แต่ว่าน้ำบาดาลต้องพัก
โอ้น้ำบาดาลต้องพักไว้ ครับ ต้องพักไว้ก่อน
แม่น
ครับพักนานอยู่บ่ล่ะครับพ่อ
พักเป็นคืนเป็นหยังพุ่นล่ะเอาใส่โอ่งไว้เราก็ยามมื้อเช้าเราก็ตักเอาทางเทิง
โอ้พักเป็นคืนไว้เลย ครับ
ให้มันตะกอนนอนก้นก่อน
ครับถ้าบ่แม่นน้ำเซาข้าวต้อง เพิ่มนมเปรี้ยว
แม่น
เพื่อให้มันมีตัวจุลินทรีย์
แม่น
ครับถ้าเป็นน้ำเซาข้าวบ่ต้องใส่นมเปรี้ยวบ่ครับพ่อ
บ่ต้องใส่
โอ้เพิ่นจะมีจุลินทรีย์ อยู่ในน้ำเซาข้าวแล้วแม่นบ่ครับ
แม่น
นี่สูตรของ พ่อบุญครับพี่น้อง ที่เห็นจะร่อนอยู่นี่บ่แม่นแนวอื่นเลยครับมีแต่น้ำเซาข้าวเบิดบ่ครับพ่อนี่
แม่น
โอ้น้ำเซาข้าวน้ำเซาข้าวล้วนๆหรือว่าต้องผสมน้ำ เปล่าๆน้ำอยู่บ่ครับพ่อ
ก็ยามมื้อเช้าเราสิมาข้าวก็ล้างเพิ่นล้างก่อน
โอ้ล้างข้าวก่อน
แม่น
ล้างเฮาก็เอาน้ำส่วนที่มันเป็นสี
เอาเบิดเลย
โอ้เอาเบิดเลย
ล้างข้าวไว้ยามมื้อเช้าก็ไปมา
โอ้
ไปมาปุ๊บ ก็เอา สมกันเนี่ย
ครับ
ทั้งขุ่นทั้งใส
เทิงขุ่นเทิงใส เอาร่วมกันเลย พ่อเพิ่นกำลังจะตวงลง
น้ำหน่อยตัวนี้
แกลลอนนี่ประมาณจักลิตรครับพ่อ แกลลอนขาวๆที่พ่อ
5 ลิตร
5 ลิตร
แม่น
เฮาใส่เต็มทั้ง 5 ลิตรอยู่บ่พ่อ น้ำ
ใส่ 5 ลิตร เด้ กันมันน่ะ
โอ้ กันมัน
นี่
กันปริมาณ 5 ลิตรเด้อครับพี่น้อง เป็นน้ำซาวข้าวครับ เฮาต้องกรองก่อนบ่ครับพ่อ
แม่น
กรองน้ำเข้ามา เพื่อมีเศษพวกข้าวพวกหยังบ่ครับ
เศษหยังซุแนวเดียว
โอ้ เศษซุแนว
หางคนมีฮอดบักพริก
<laughs>
ไปขอน้ำเข้ามา คนมา หางคน
เพราะว่าข้าวซุมื้อนี้จากรถเกี่ยว ไฮ่นาก็เป็นนาหว่าน ส่วนมากก็จะมีดอกหญ้าในหญ้าหลายครับพี่น้อง เมื่อเอาไปข้าวไปสีจากโรงสี บางโรงเพิ่นก็เป่าออกบ่เบิดเนาะ ครับ ก็ยังมีเศษมีหยังอยู่ โอ้ เฮาต้องกรองออกก่อนเด้อครับ ให้เพิ่นสะอาด พ่อเพิ่นกำลังจะเอาส่วนผสม ลงผสมกับน้ำซาวข้าวครับพี่น้อง ซ้อนที่หนึ่ง นี่ซ้อนที่สอง ที่สาม ที่สี่ ห้า หกช้อน
ตราส่วน 1 ลิตรต่อ 4 ช้อน
ต่อจักช้อนบ่ครับพ่อบุญ
1 ลิตรต่อ 4 ช้อน
เอา 4 ช้อน อ๋อ 1 ลิตรต่อ 4 ช้อน ครับ ให้พี่น้องคำนวณเอา 5 ลิตรก็สิเป็น 20 บ่ครับ
แม่น
20 ช้อน เมื่อกี้นี่ผมนับไปนับมา ผมก็หลงครับพี่น้องเอ้ย นี่คือแล้วไปแล้ว
มันสิเปลี่ยนสี เหมือนสิเปลี่ยนสีแบบ
โอ้ เปลี่ยนสีครับ ตัวที่เพิ่นได้เปลี่ยนสีนี่คือซีอิ๊วบ่ครับพ่อบุญ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเนาะ
นั่น
ครับ แล้ว นี่คือจบ
จบแล้ว
สูตรส่วนผสม ขันใหม่เฮากะ พ่อได้จักลิตรครับพ่อ ปริมาณไข่หกฟองนี่ เฮ็ดแต่ละเทื่อนี่ สูตรตัวนี้
10
ประมาณ 10 ลิตร ต่อน้ำซาวข้าว 10 ลิตร เฮาต้องหมักทิ้งไว้จักมื้อนะครับพ่อบุญ ที่
อย่างน้อย 6 เดือน
อย่างน้อย 6 เดือน
แม่น
โอ้ ใช้เวลานานครับพี่น้อง อย่างน้อย 6 เดือน ครับ โอ้ ที่หมักไว้นี่ ผมก็นึกว่ามันจะใช้ ในเดือนหนึ่ง 15 มื้อถึงเดือนหนึ่งนี่ใส่บ่ได้ติครับนี่
บ่
สำหรับคลิปนี้ครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดฮอร์โมนไข่เน่าของพ่อบุญครับ มื้อนี้เต็มสูตรครับพี่น้อง เอา ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับพี่น้องได้บ่หลายก็น้อยครับ เอา ขอบคุณหลายๆครับพ่อบุญ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ